พี่เคนพี่เคนพี่เคน
เฮ้ย ของที่สั่งให้ทำอ่ะเสร็จเรียบร้อยหรือยัง
เสร็จแล้วพี่
ดีมากงั้นตามเข้ามา เฮ้ย
ผมให้ช่างทำตามรูปที่พี่เคนให้มาเหมือนไหมพี่
เหมือนมาก
แล้วพี่จะเอาไอ้เพชรปลอมนี่ไปทำอะไรพี่
ฉันจะเอาไปจัดการนางพอลลี่มัน
ยังไงพี่
ฉันจะทำให้ทุกคนรู้ว่านางพอลลี่ มันโลภมาก ก็เลยทำเพชรปลอมขึ้นมา เพื่อไปสับเปลี่ยนกับเพชรจริง ทีนี้แล้วก็ นางพอลลี่ เสร็จฉันแน่
ชั่ว ทั้งชั่วทั้งโง่ นี่เงินรางวัลที่แกเอาความจริงมาบอกฉัน ไปได้ละ
ขอบคุณครับ
นั่นมันลูกน้องไอ้เคนนี่ มันมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ถ้าฉันบอก คุณจะจัดการไอ้โง่เคนให้ฉันได้ใช่ไหมคะลักกี้
ก็บอกมาก่อนสิ ว่ามันเรื่องอะไรกัน
ฉันจะเล่าความเบาปัญญาของไอ้เคนให้ฟัง
<laughs> นี่ไอ้เคนมันเป็นคนขี้อิจฉา ทำเรื่องไม่เข้าท่าจริงๆ
นี่มันความเป็นความตายของฉัน คุณยังจะขำอีกเหรอ
ไม่เอานะ คุณจะไปซีเรียส คนอย่างไอ้เคนเนี่ยมันจะมาทำอะไรคุณได้ฮะพอลลี่
ถึงมันจะทำอะไรฉันไม่ได้ แต่คนโง่อวดฉลาดอย่างไอ้เคนอาจจะทำให้งานของเราเสียหาย ทางที่ดี เราควรกำจัดมันออกไปจะดีกว่านะคะ
ฟังนะ ไอ้เคนมันอาจจะโง่ มันอาจจะทำงานพลาดบ่อย แต่สิ่งที่มันมี คือความจงรักภักดีที่มันมีให้ฉัน
ถ้าคุณยังอยากให้มันมีลมหายใจ ก็อย่าให้มันมาวุ่นวายกับฉันอีก ไม่งั้นฉันไม่รับรองความปลอดภัยของมัน
พี่เคน นางพอลลี่ออกไปแล้ว
เออ ข้าเห็นแล้ว พวกเองสองคนเนี่ย ดูลาดราวอยู่ตรงนี้นะเว้ย
ครับ เคน
บอส
แกจะเข้าไปในห้องพอลลี่ทำไม ฮะ เอามา เอามาให้ฉันแล้วฉันจะลืมเรื่องนี้ทั้งหมด
บอสรู้
นี่ถ้าเป็นพอลลี่ คงปลอมได้ดีกว่านี้
บอสครับ ผมไม่เคยคิดจะทรยศบอสนะครับ
ฉันรู้ ฉันจึงได้บอกให้พอลลี่ปล่อยแกไปไง
นี่นางพอลลี่มัน
พอลลี่เป็นคนบอกเรื่องนี้กับฉันทั้งหมด เรื่องที่แกไปทำเพชรปลอมนี้ขึ้นมาเนี่ย ไม่ต้องกังวลหรอก ยังไง ฉันก็ไม่ปล่อยให้พอลลี่ทำอะไรแก
ขอบคุณครับบอส
สงสัยใช่ไหม ว่าทำไมฉันถึงไม่ทำอะไรแก
ครับ
ก็เพราะว่าความภักดีที่แกมีให้ฉันเนี่ย มันเหมือนกับที่ฉันมีให้ฮุสเตนฮอฟไง
เฮ้ยจับมันมันไม่ได้
โอเค ฉันใกล้ถึงแล้ว ไปพบฉันได้เลย รันไปจอดที่หลังบาร์ คืนนี้ฉันสั่งฮอนยังไงไม่รู้
ได้ครับ
มีอะไรหรือเปล่าครับท่านฮุสตินอฟ ถึงได้มาที่นี่
เพื่อนร่วมอาชีพนัดมาเดิมสังสรรค์ ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นก็มีปัญหากันมาตลอด มันดูยังไงอยู่นะ
ถ้าท่านรู้ว่าจะมีอะไร ก็ไม่ควรที่จะมาตามนัดนะครับ
อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด ดันมา
เอ็งนี่ไม่รอดหรอกลักกี้
พวกแกต้องการอะไร
ยังมีหน้ามาถามอีก ฉันบอกแกหลายครั้งแล้ว นี่เขตของฉัน ห้ามแกขายของ
เอาหลักฐานมาดูสิว่าเป็นที่ของแก
ปากดีอย่างนี้ แกไม่ตายดีแน่
จัดการมัน
ไอ้หนุ่มคนนี้หน่วยการไม่เร็วเนาะ เฮ้ย มาหมู ไร้ศักดิ์ศรีมากพออยู่แล้วยังใช้อาวุธอีกเหรอ
แกเป็นใคร
ฮุสตินอฟ ไม่ชอบหมาหมู่
เฮ้ยฮุสซินอฟ พวกเราเฮ้ย
ขอบคุณมากครับ สักวันผมจะตอบแทนบุญคุณของคุณ
ดูแลไอ้หนุ่มคนนี้ไว้ไปไปรอฉันที่รถไม่ต้องตามเข้าไป
ครับท่านฮุสตินฮอฟ
รักษาตัวให้ดีๆนะ
บาดเจ็บตรงไหนไหม
ผมไม่เป็นไรขอบคุณมากครับ
พี่บิ๊กครับ
เออมีอะไร
ฮูตินอฟกลับมาถึงแล้วครับ มาคนเดียวด้วย
ไอ้นี่มันไม่กลัวตายจริงๆ
เอาบิ๊ก ต้องการเจรจาอะไรกับฉันว่ามา
คืออย่างนี้ ผมมีอาวุธ คุณมีลูกค้า กำไรแบ่งกันห้าสิบห้าสิบ คุณจะรับข้อเสนอของผมไหม
<laughs> ใครยอมตกลงก็บ้าแล้ว
พวกนายอะ
เดี๋ยวก็รู้
ในวงการเขาก็รู้กันทั้งนั้นว่าอาวุธที่แกมีมันล้าสมัย ไม่มีใครต้องการ ความจริงแกควรจะออกไปจากวงการนานแล้ว แต่กลับมานัดฉันมาเจรจาอีก
แปลว่าไม่ตกลงใช่ไหม
เอาไปเสนอคนอื่นเถอะ อาจจะมีคนโง่ยอมตกลงกับแกก็ได้
โอเค
ขอตัว
Drop your weapon, or I will kill your boss.
ไอ้หนุ่ม การตอบแทนบุญคุณของแก ประทับใจฉันมาก นายชื่ออะไร
ลักกี้ครับ
เพราะเหตุนี้ ทำให้ฉันต้องภักดีกับอุสเตนอฟไปชั่วชีวิต
ขอบคุณครับบอส ที่เล่าเรื่องนี้ให้ผมฟัง
ที่ฉันเล่าให้แกฟังเนี่ยนะ ก็เพราะต้องการให้แกรู้ว่า แกควรจะทำอะไร หรือไม่ควรจะทำอะไร
ครับบอส ผมจะทำลายเพชรปลอมนั่นเอง
ไม่ต้องไม่ต้อง เพราะความจริงเนี่ย เพชรปลอมของแกมันก็มีประโยชน์เหมือนกัน เพราะมันทำให้ฉันได้คิดแผนดีๆขึ้นมาได้ยังไงล่ะ
แผนอะไรครับบอส
แผนสับขาหลอก เพื่อให้ฉันกับพอลลี่ ได้ส่งมอบเพชรของจริงให้กับพุสเตนอฟ โดยที่ไม่มีใครขัดขวางยังไงล่ะ
แล้วบอสจะส่งเพชรเมื่อไหร่ครับ
พรุ่งนี้เช้า